สวัสดีค่ะ วันนี้พาไปเที่ยวถ้ำแก้ว ซึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาสามร้อยยอดนะคะ เวลาซื้อตั๋วเข้าเที่ยวอุทยานนะคะ ต่างชาติ 200 บาท คนไทย 40 บาทจ้า สามารถใช้ตั๋วหนึ่งใบเนี่ยเข้าเที่ยวที่ถ้ำพญานครได้ ถ้ำไทรได้ แล้วก็ที่นี่ค่ะ ถ้ำแก้วค่ะ ซึ่งเป็นแบบธรรมชาติมากๆ ยังไม่มีไฟยังไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามีบันไดช่วยในการขึ้นลงนะคะ ถือว่าเป็น adventure ที่สนุกมากๆจริงๆค่ะ แนะนำว่าให้เตรียมไฟฉายไปด้วยนะคะ เพราะว่าด้านในถ้ำมืดมากจ้า แต่ถ้าไม่ได้เตรียมไฟฉายมาด้านนอกเจ้าหน้าที่มีให้เช่านะคะ ดวงละ 40 บาทจ้าไม่แนะนำให้เที่ยวสำหรับผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะคะ เพราะว่ามันจะมีทั้งคลานเข่าปีน แล้วก็มีหยดน้ำที่แบบว่ายังลื่นเป็นพื้นลื่นนะคะ ไม่แนะนำสำหรับเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ แต่ว่าสำหรับนักผจญภัยอย่าพลาดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าเป็นถ้ำที่สวยมากจ้า
ค้างคาวจ้า
Oh, hundreds.
I know. นอน ขออนุญาตนะจ้า โอ้ย สวยมากเลย
ออกจากถ้ำมาก็อย่าลืมล้างมือสักหน่อยนะคะ ล้างมือล้างตัวล้างหน้า ตรงด้านล่างก่อนขึ้นเขาจะมีห้องน้ำบริการนะคะ เพราะว่ามันต้องคลานเข่า มันต้องจับปีนป่าย แล้วมีค้างคาวแบบนี้ก็ล้างมือหน่อยจ้า เพื่อความปลอดภัยจ้า